นี่ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้ขับรถดีๆอ่ะ เกิดเรื่องขึ้นจนได้
ผมขอโทษนะที่รัก คุณเป็นเจ้าของรถใช่ไหมครับ คือผมเป็นคนขับชนรถคุณเองอ่ะ ค่าเสียหายเท่าไหร่ล่ะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายให้
ทำไมขับรถไม่ระวังกันแบบนี้ล่ะ
คือเมื่อกี้หมามันวิ่งตัดหน้ารถผมนะครับ ผมก็เลย
อ่ะ แล้วคุณจะเอายังไง
เดี๋ยวผมจะจ่ายค่าซ่อมให้เองครับ
รถผมพังซะขนาดเนี้ย ค่าซ่อมน่าจะหลายพันอยู่นะ
หลายพันเลยเหรอครับ ผมเป็นคนหาเช้ากินค่ำ คงไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกครับ งั้นพี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอโทรหาญาติก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลครับน้าแมน ผมมีเรื่องต้องใช้เงินด่วนนะครับ ผมขอยืมสักสามพันได้ไหมครับ
แค่นี้ก่อนนะ ไม่ค่อยมีคลื่น
ฮัลโหลน้าแมน ฮัลโหล
คุณใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวฉันลองโทรหาเพื่อนดูก็ได้ ฮัลโหลหนิง พอดีตอนนี้ฉันต้องใช้เงินด่วนนะ แกพอจะมีให้ฉันยืมสักสองสามพันไหม ฮัลโหลหนิง แกได้ยินฉันไหมเนี่ย ฮัลโหล หนิง
เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
จอย คุณดูพวกเขาสิ มองพวกเขาแล้วทำให้ผมคิดถึงตอนนั้น ฮัลโหลนะบอย พอดีแม่ผมป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ ผมต้องใช้เงินด่วนน้าพอจะมีเงินให้ผมยืมไหมครับ
ไม่มีหรอก แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรนะคุณ เดี๋ยวฉันลองโทรหาญาติฉันดู ฮัลโหลค่ะพี่ต้า เออพี่ต้าคะ หนูขอยืมเงินพี่หน่อยได้ไหมคะ พอดีแม่แฟนหนูแกเข้าโรงพยาบาลนะคะ อ๋อ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ
ไม่เป็นไรนะจอย เดี๋ยวผมลองไปถามพี่เฟิร์สดู บ้านแกรวย แกน่าจะยอมช่วยเรา
นั่งก่อนสิ
พี่เฟิร์สครับ พอดีว่าแม่ผมป่วย ต้องใช้เงินด่วนนะครับ พี่พอจะมีให้ผมยืม
ไม่มี แม่มึง มึงก็หาทางช่วยเองดิ ถ้าจะมาคุยเรื่องเงิน จะไปไหนก็ไปไป
แต่ว่าพี่
ไป จะไปไหนก็ไป
อย่างที่เขาว่าไว้ เวลาที่เราลำบาก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าไปขอความช่วยเหลือจากใคร ถ้าเรายังไม่มีเงิน ชีวิตความเป็นอยู่ยังไม่ดีพอ ก็ไม่ควรเข้าหาญาติพี่น้อง เพราะบางทีอ่ะ แม้ว่าความสัมพันธ์จะดีแค่ไหน ก็ยากที่จะผ่านการทดสอบนี้ไปได้ แต่พี่ว่าพี่โชคดีนะที่มีจอย ไม่ว่าพี่จะลำบากแค่ไหนอ่ะ จอยก็ยังอยู่ข้างๆพี่เสมอ ขอบคุณนะ
เออพี่ครับ ผมเอามือถือฝากไว้ที่พี่ก่อนได้ไหมครับ ถ้าผมหาเงินได้เมื่อไหร่อ่ะ ผมจะรีบเอามาคืนนะครับ
ไม่ต้องหรอกน้อง คราวหลังอ่ะ ก็ขับรถระวังระวังนะ
จริงเหรอครับพี่
นะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ